ก็เอก็ไก่ก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวดขอไวาเข้านาะขอควา คอคนถึงขังคอคนคอระคังข้าวสาคอระคังงองใจกล้างอง,งู จอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิงชอช้างวิ่งหนีชอช้าง ตอโซ่ล่ามทีตซอโซชอเชอคู่กันชอเชอรย่อหญิงโสภาย่ผู้หญิงโสภา จอเชดาสวมพลันจอเชดา่อปตักหุนหัน่อปนาทอถามตอนางมนโทหน้าขาว พอนางมณฑูรพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนนไม่มองนอนเนนดอเด็กต้องนิมนดอเด็กตอเต่าหลังตุง้งตอเต่า ทอถุงแบกขนทอถุงทอทหารอดทนทอทหารทอทงคนนิยมทอทงนอนหนุ่ควักควาย บอใบไม้ทับผมบอใบไม้บอ,บอปลาตากลมขอพึ่งทำรังขอพึ่งขอฝาทนทานขอฝา พอพานวางตั้งพอพานพอฟันสะอาดจังพอฟันพอสำเพากลางใบพอสำเพาหมอมา้าคึกคักหมอมา้ายอยักษ์เขี้ยวใหญ่หยอยักษ์ รอเรือพายไปรอเรือรอลิงไปเรา้ารอลิงวอแหวนลงยาวอแหวน ส่อตาลาเงียบเงาต่อตาล้าส่อริสีหนวดยาวส่อริสีต่อเสือดาวขั้นนองอส่อเสือหอหีบใส่ผ้าหอหีบ รอจุลาภาพ,พยอมรอจุลาออางเมืองน้องอออางอนาอนกฟูตาโตอนอนกฟู